เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ไอ้ไอผีบอกเมื่อกี้มาเว้ยเว้ยเว้ยมามามาเกิดยังเกิดยังเกิดยังนี่วัยรุ่น ไอพีใช่ไหม
บ๊อบ นินจาไอ้นีน่า
ไอพีรีตัวมายังเนี่ย
ใครใครเป็นชื่อจอแดนวะ
จอแดน
มึงลีลาว่ะพี่
เออ
เลือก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 ยากมาก
เอาไหนเอา อินเซนต์เหรอ
เอาท้าทายท้าทาย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดไป
สีเหลืองพี่สีเหลือง
นั่งตรงไหนนั่งไหนนั่งไหน
กดแล้วไงต่อต้องต้องรอแป๊บนึงเหรออ๋อ dismiss
เออ
เราเราต้องไปไหนกดเข้าเข้าเข้าประตูเลยปะ
งั้นพี่เราต้องรอมันเลือกแมปก่อน
ได้ได้ได้
พี่หันไปก่อน
เอ้ยลืมแนะนำ map ตอนนี้เราอยู่ map อะไรนะ Emergency Landing ใช่ไหม
Emergency Landing
เดี๋ยวเราเราต้องมา
ใช่ตอน ใช่
ยืนจับ
ต้องรอ
ให้มันดูดี
ตอนนี้เราอยู่กับเด็กโข่งเอ้ยพี่อ่านแล้ว <laughs> ไหนดูดิเด็กเด็กโข่งดูอยู่กับเด็กโข่งอะไรนะอันนี้แบทแมนเหรอ ไก่เด็กกะอันนี้อะไรนี่
เด็กๆนั่งไม่ใช่
เด็กช่างหัวหัวอะไรหัวรุนแรงเหรอ
ช่าง รุนแรง
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วไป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  เอานี่เหรอโอเค เฮ้ยตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ประเทศ ตุรกีนะฮะอ๋อนอนนอนเดินได้ด้วยปะ
ประเทศบ้านเกิดไอพี
บ้านเกิดไอพีนะครับ <laughs> ไอพีทำอะไรอ่ะทำไม เอาคอมขึ้นเครื่องบินมาได้ด้วยเหรอ ไอวายวะไอวายไหนวะ
เป้ แม่แบทแมน
เฮ้ยนี่นี่ ไอแบทแมนไอ้นี่ตุรกีปะเนี่ยเวียดนามอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไหนวัยรุ่นเวียดนาม
ไปรุ่นเวียดนามไปเนี่ยโอ้ย ไปรุ่นเวียดนามไปเฮ้ย อันนี้คือต้องรอเฮ้ยสติลปิด <laughs> เฮ้ยเกย์
มันด่าใครวะ
อะไรมันด่ากันแล้วทุกคนผมไม่เกี่ยวนะผมผมไม่รู้ผมเป็นลูกเรือเฮ้ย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 อีใครเดินชนวะ ดูมันดูมันไอ้ไอเด็กเวียน
ไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน
เอาละครับตอนนี้ อันนี้มีหลังโอ้ยมีขี้ด้วยโอ้ยปิดประตูโอเค ประตูแม่งอย่าง slow motion เลย
พี่
อันนี้อันนี้อะไรนี่แอร์โฮสเตสอ่ะทำไมตัวดำดำเนี่ย เฮ้ยเอไว้ห้องน้ำห้องน้ำมามาพีมาสามคนนะสามเปิดซิง
เออ ไปเลยไปเลย
เปิดซิงมาสามคนนี่มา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 
ไปเลย พี่หัวรุนแรงของมึงอ่ะเราต้องเอ้ย
มาเลยมาเลยปิดประตูปิดประตู
กลับไปที่ที่นั่งอ่ะ
เอาเราต้องกลับที่นั่งเหรอ
เนี่ยไฟนั่นไม่
ไปไปไอพี่เออนั่งนั่งนั่งเดี๋ยว
โอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย้
ย
อุ้ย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 
โอ้ยเครื่องไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ยมีมีทหารญี่ปุ่นด้วยว่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เครื่องไฟไหม้เหรอโอ้ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินครับทุกคนเป็นเครื่องบินของสายการบินตูดดำนะฮะบินปุ๊บตูดดำปั๊บ คนในเครื่องก็จะตูดดำทุกคนใช่ไหม เฮ้ยมีมี
ใช่โดยเฉพาะเด็กช่างหัวรุนแรง
<laughs> เฮ้ยมีมอนิเตอร์ด้วยอ่ะ อุ้ยมีแป้นอันนี้อาหารนะมาที่รองอาหารเฮ้ยตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังนั่งเครื่องบิน
พี่พี่ดูหน้าผมดิ
วาย
เวลาพี่หันไปอ่ะหน้าผมมันจะตาหันไปด้วยเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่โคตรเท่เลย
เออแม่งดูดิหูกล้ามอย่างโตเลยทุกคน เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยวัยรุ่นหัวรุนแรงเหรอ
น่ารักครับ ไอ้รุ่นหัวรุนแรง
โอ้ โหเครื่องเครื่องบินสั่นเครื่องบินสั่น
เด็กช่างตีกัน
เอาละครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปตุรกีนะครับบนเครื่องบินสายการบินตูดดำแอร์ไลน์นะฮะ
พาเด็กช่างหัวรุนแรงกลับบ้านเกิด
ใช่ครับ ไม่ไม่มันต้องเอางี้มันมันเล่นจนแบบเอาหัวโขกคอมแล้วคอมติดหัวไง <chuckles>
ไม่นั่ง
เอาละครับ ตอนนี้เครื่องบินเราเอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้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 หาเสื้อชูชีพพี่หาเสื้อชูชีพด่วนเลย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนเสื้อชูชีพ
อ้าว ผมตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทุกคนโอ้อุ้ยเราเราเสื้อชูชีพอยู่ไหนอะพี่ไปแล้วผม
ไม่รู้เลยพี่
เข้าห้องเข้าห้องน้ำแล้วครับผมปิดอุ้ยอุ้ยตกเครื่องบิน
พี่ เปิดห้องน้ำอุ้ยกระแทกแล้ว
กระแทกแล้วเหรออู้แหลกแหลกแหลก frame rate เอออันนี้คือทะเลใช่ไหมเนี่ย
เหมือนนาเกลือเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้นี่นี่ เราอยู่เราอยู่ในน้ำช่วยด้วยอุ้ย
ออกซิเจนมันจะหมดพี่
เฮ้ย
โอ้เชี่ยเชี่ย
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาอควาแมนอควา แมนอยู่ไหน
bro shit bro
จิต bro ไม่ทำไมมันกระโดดดึงๆอะ
ผมจมน้ำ
ไอพี่กระโจมอุ้ยทำไม
ไม่ไหวแล้ว
frame rate ตกวะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหอุ้ยเครื่องบินอุ้ยแล้วทำไมพี่จมน้ำวะ
กด อา พี่กด อา
อาเหรอ อ๋ออาว่ายน้ำ
ทำให้แบนเอ้ยทำให้พองทำให้พอง
โอ้ยทุกคนตอนนี้เครื่องบินตกแล้วครับ แล้วเราเราต้องทำยังไงต่อ
กด spacebar พี่ค้างเลย
เฮ้ยมีเรือมาช่วย
ไง เรือมีเรือ
เรือเรือ เรือมาช่วยเรือมาช่วย
สายการบินตุรกีเปล่าครับเนี่ย
<chuckles> อันนี้เป็นเรือจากสายการบินตุรกีใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยไปไปขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไปน้องพีถูกดำ
ไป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  ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปขึ้นไม่ได้เหรอ
เอ้ยเชี่ยถุงลมรั่ว
อุ้ย ลงลงลง เฮ้ยตอนนี้ต้องขึ้นขึ้นเรือครับขึ้นเรือขึ้นเรือ แล้วเราขึ้นยังไงอ่ะกระโดดอ่ะ
เฮ้ยพี่
อ๋อมีข้างข้างหลังมีบันไดข้างหลังมีบันได เฮ้ยโอ้ยพี่ขึ้นมาเลยเอ้ยไอ้เหี้ยเรือกระโดดเอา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  แล้วคนมันคนแม่ง moonwalk ออกจากเรือเฉยเลย
ตุรกีเกแอร์ไลน์
ไปครับคอสการ์ดครับผมยามใช้ฟัง
พี่มีเรือรบด้วย พี่มีน
<chuckles> เออมันเบียดกันตรงนี้วะขึ้นไปดิเออเออ
ตูดดำคนขับเรือแม่งตูดดำ
โอ้ เอาแล้วนั่งอยู่ทำไมหัวจมเรือมันเอาเอาเอา โอเค
เอ้ยพี่
เพราะมันมีหลอดเลือดอยู่ขวาบนใช่ไหม ไอพี่อยู่ไหนพี่ตายแล้วเหรอ
ใช่ พี่ขึ้นไงอ่ะ
พี่ก็ไต่ขึ้นบันไดไปธรรมดา
ไปไงอ่ะพี่
เอาพี่ก็กดโดนโดน W ขึ้นธรรมดาไม่ได้เหรอ W ขึ้นธรรมดาไปเลย
โอ้ย
อ๋อไอพีตายปะเนี่ยโดนฉลามกินปะเนี่ยไอพีหาย
หนาวมากหนาวมากบอกเลย
หนาวมากหนาวมาก เฮ้ยคนนี้เป็นคนญี่ปุ่นแน่ๆเลย
เลือกลอยคอดีกว่านะ
อุ้ยทำไมตกน้ำอีกแล้วอ่ะ นั่งอยู่บนเรือแล้วมันก็กระเด็นตกมา
โอ้เชิต
โอเค
ใบพัดเรือเราจะตามรอยแตงโมเปล่าพี่
<chuckles> ไปไปเรือไป ปัดไม่เข้าหรอก
แตงมีน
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 พี่อยู่เรือละไอพีไหนวะ ไอพีกำลังว่ายมาเน็ตโคตรกระตุกกันด้วยดิ
ผมว่าเป็นปะการังผมว่าไอพีเป็นปะการังแล้วพี่
เฮ้ยมันว่ายอยู่หน้าเรือแล้วแบบว่ายโคตรช้าเลยดิ เองดูมันว่ายดิ
พวกนี้คืนนี่มัน ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่หน้าเรือเองดูหน้าเรือดิ ไอ้เหี้ยวะ
เมื่อไหร่จะถึงวะ
ไปเครื่อง
เนี่ยครับ เด็กช่างหัวรุนแรงของเรา
ก็ไหนจะ ก็ไหนจะถึงเขาเนี่ย เฮ้ยเครื่องบินหายไปแล้ว
เมื่อไหร่จะขึ้นได้เลย
เครื่องบินจมแล้วเครื่องบินจมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเครื่องบินมันกระโดดนะเครื่องบินมีชีวิต อ๋ออ๋ออ๋อเครื่องบินกระโดดได้
แล้วผมต้องมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
เรือเรือมีขับไปเรือ
เออ
ไอ้พี่ไอ้พี่อยู่ไหนวะ
ไอพีมันเกาะเรืออยู่
อยู่ข้างเรือ
มัน
มันอยู่ข้างเรือ
มันอยู่ใต้เรือพี่มันอยู่ใต้เรือ
มันอยู่ข้างเรือ เอาเรียบร้อยจบแล้วเรียบร้อยสายการบิน
เฮ้ย รอด
อันนี้เมื่อกี้สายการบินเลยนะตูดดำแอร์ไลน์เนาะอันนี้ต่อไปเป็นสายการบิน ตูดตูดตูดแดงแอร์ไลน์เอา เอาระดับเอาเอา enhanced challenge challenging อ่ะอ่านถูกวะ challenging challenge
สีม่วงอะ
สีม่วงกันนะ ไปไปเครื่องบินต่อไปเป็นสายการบินตูดขาวแอร์ไลน์นะฮะ ไอ้เป็นมันได้เงินได้เหรอแล้วเงินซื้ออะไรได้อะ
ผมว่าเราต้องไปซื้อมันจะเป็นเกียร์โง่ๆอะพี่ถ้าพี่จำได้แบบ
เงิน อ๋อ shop อ๋อนี่นี่เห็นละ
ไหนอะ
นี่ เห็นเห็น shop ซ้ายมือบนปะ เนี่ย basic เอ้ย basic training มันคืออะไร perk เหรอ
เรา มีตังค์เท่าไหร่กดซื้อไม่ได้
ไปไปไปเพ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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป นั่งเครื่องบินนั่งเครื่องบินนะครับ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยคราวนี้เปลี่ยนลำปะเนี่ยใช่ปะเฮ้ยนี่ไงเปลี่ยนลำเปลี่ยนลำพี่เนาะ
ไอ พี่ตูดหมึกอยู่ไหนอะเด็กช่างหัวรุนแรง
ไอเด็กช่างหน่อยนะ
เป็นไงพี่พี่ดูเด็กช่างดิ
<laughs> ดูมันเดินติดดิ
เออไอเด็กช่าง
เฮ้ยเครื่องบินเอียง เฮ้ยไข่ใครหนักวะไข่พี่มันสะบัดไปทางนั้นโทษทีมันเลยเครื่องบินเอียง
เฮ้ย ให้พี่ผมนะคะผมใส่กางเกงรัดรูป
<laughs> ไอ้เครื่องบินแม่งเลี้ยวแบบเหมือนแข่งรถอะไอพี่นั่งเฉยไม่ได้ไงวะ <laughs>
ผมควบคุมเครื่องบินได้พี่แค่ผมเอนตัวไปทางไหนอะแบบก้มหน้าลงอะ
ใช่เหรอทำไมอะ
เฮ้ยมันจะนั่ง ไหนวะ
โอ้ ผม ผมใช้ ผมใช้ไม้ดิกไง
<laughs> เอ้ยยังไม่ได้ไปดูหน้าห้องกัปตันเลยเป็นไงบ้างไปดูแป๊บ
มีห้องขี้ได้ขี้แป๊บ
ไอ้คุณ
<laughs> อันนี้ห้องขี้ ใครขี้วะ ใครขี้
<laughs>
เห็นเห็นหำน้อยๆไอ้ไปไม่ได้วะ เปิดดีวะใครขี้
จริงที่ผมมีห้องเพื่อให้เครื่องบินมันสมดุลไงพี่
มันเข้าห้องเครื่องไม่ได้อ่ะ
เครื่องบินมัน ขับมาก
ผมไม่มีเกมพาร์ท
อ๋อเหรอใครข้าง
เฮ้ย
จริงกัปตันมันโง่ทุกคนแหละพี่
<laughs> ไอตอนนี้เครื่องบินอยู่ไหนวะ
เปิดนี้มันจะเข้าห้องน้ำ
จริงๆแล้วเว้ยถ้ากัปตันมันฉลาดอะเครื่องบินมันจะมันจะมันจะตกไหมนั่นแหละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช่ห้องน้ำข้างหลังก็มีเว้ย
เอาเปิดมาก็ตายแล้วอ่ะตึงเกิน
อ่ะไอไอพี่ตายเหรอ
จริง ไม่ปวดขี้เหรอ
ขี้หักในบนเครื่องบินเหรอ สวัสดีฮะเอ้ยจะเอียงแล้วเครื่องบินจะเอียงแล้วนะ มันดูไงวะ นี่นี่เครื่องบินจะเอียงละ
เหมือนว่าฉากนี้ต้อง
อ่าเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินหักครึ่งทุกคนเครื่องบินหักหำพี่สะบัดไปโดนแน่ๆเลย
โอ้ เหี้ย แล้วคนด้านหลังมันเป็นไงวะน่ะเฮ้ยมันมีคนอยู่ด้วยพี่พี่มันมีคนนั่งอยู่พี่
น่าจะดับอ่ะนะ เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ไอ้ผีบอกเมื่อกี้มาเว้ยเว้ยเว้ย
ไอพี่
เอ้ยตกลอยลอยอยู่ในอากาศไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยตกน้ำอู้ frame rate ด้วย
ตายแน่ ไอ้เหี้ย เกมแบบนี้ก็ทำให้คอม
เครื่องยนต์ถูกกระแทก กลับไปยังที่นั่ง
โอ้ย
หำพี่มันสะบัดไปโดนท้ายเครื่องไงตัวที
ผมตกเครื่องบิน
โอ้ยจมน้ำจมน้ำเอ้ยเหลือเหลือเหลือเรือมาช่วย กด อาร์ ว่ายขึ้นได้ไหม เหมือน part มันแตกแล้วมันทำให้แหลกเนาะ
เมื่อไหร่มันจะตกถึงว่าแม่งนานแล้วเนี่ย
ไม่พี่ ลอยขึ้นไม่ได้อ่ะเอ้าขนาดมีเสื้อชูชีพนะคิดเอาดิ
พี่ลอยได้อยู่แล้วแล้วเรือมันจะมาเนี่ย
เฮ้ย เขียวแม่งยังไม่เห็นตกถึงพื้นเลย
โอ้แหลกแหลก
เนี่ยลอยอยู่ ลอยวะ
ไอเรือมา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 แล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้วขึ้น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 
ผมว่าผมไม่รอดแล้ว
ตกถึงพื้นแล้วเว้ย
เอ้ย เอ้ยพี่รอดพี่รอดไอเรือมึงจอดเดี๋ยววะเออเอ้ยมีเฮลิคอปเตอร์มารับด้วยเหรอ
พี่ผมเฝ้าปะการังนะพี่
เฮ้ยพี่มีอะไรจะบอก
เป็นเฝ้าปะการังแล้ว ไอมีฮอมารับด้วย
เนี่ยลอย
ไอพี่อยู่บนเรือแล้วไอพี่รอดละ
ผมอยู่บนเครื่องบินนะพี่
พี่พี่บอกฟ้าเด็ก
เฮ้ยผม
เฮ้ยเรือ
ใคร
เรือมีสองลำเว้ย แล้วมันมีกระป๋องอะไรอ๋อไม่ใช่กระป๋องหางเรือไอหางเครื่องบิน ไอสีชม
เฮ้ยทำไมพี่มีไม่อยู่อันดับสองรับไม่ได้วะ
พู ไอพี่อีโหดไง
พี่ติดอันดับหนึ่งโอ
ก็พี่เป็นคนทำให้เครื่องบินมันคว่ำเองเพราะหำพี่สะบัดไปโดน
้
โคตร
อยาก
ไม่
เกเร
ได้อันดับ
น่าใช่ แบบนี้ขึ้นสนิม
เฮ้ย เฮ้ยเอวายตายแล้วเหรอ
สนิมตายพี่
อยู่เรือลำไหนอะ
เรือลำอีกลำนึงอ่ะน่าจะไม่ใช่ลำที่พี่อยู่
อ๋อ พี่อยู่ลำนี้ โอเคจบแล้ว
โอ้แบบ
<laughs> เรียบร้อยแล้วแล้วลำอย่างอื่นล่ะที่ระดับระดับ hard มันคือยังไงมันเป็นแบบไหน
มันก็จะยากกว่าไงพี่
อ๋อแต่เครื่องบินก็คล้ายๆกันปะ
ใช่พี่
อืมโอเค
แต่ยากกับท้าทายมันต่างกันเนี่ยท้าทายมันจะเท่กว่า
อ๋อ โอเคครับผมสำหรับ map นี้ครับก็ประมาณนี้เนาะก็มาเล่นกับน้องๆครับพอดีน้องๆเขาชวนเล่นในดิสไงเออก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายก็มาเล่นให้ดูเฉยๆเนาะไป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 